สวัสดีค่ะ ปักเมนยอดยงสิงห์เปิดตัวในฐานะศิลปินคนแรกของค่ายใหม่ที่เกาหลี เรียกได้ว่าที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในไทยจนปังไม่หยุดไปแล้วสำหรับยอดยงสิงห์วงพนิษฐ์นนท์และยังได้ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตเซเว่นพร้อมทั้งเปิดบริษัทยอดเอนเตอร์เทนเมนต์ของตัวเองไปเมื่อกลางเดือนเมษาที่ผ่านมาล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันลั่นฟินไปตามๆค่ะ เมื่อค่ายเพลงน้องใหม่อย่างเกิร์ลเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ออกเปิดตัวยอดยงศิลป์วงพนิษฐ์นนท์ในฐานะสมาชิกวงบอยแบนด์คนแรกของค่าย ที่เตรียมจะเดบิวต์ในช่วงครึ่งปีหลัง โดยสังกัดอยู่ภายใต้ 131 ซึ่งศิลปินมากความสามารถอย่างฮันบินหรือ BI อดีตสมาชิกวงไอคอนดูแลโดยข่าวดังกล่าวเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 กรกฎาคม 2023 ต้นสังกัดศิลปินน้องใหม่เกริกเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ออกมาเคลื่อนไหวใน IG ด้วยการโพสต์รูปภาพยอดยงสิงห์ลง IG Story การเริ่มต้นใหม่การมาเติมเต็มด้วยดนตรีและศิลปะเกริกเอนเตอร์เทนเมนต์กล่าวว่าศิลปินกลุ่มแรกของเกิร์กคือบอยกรุ๊ปน้องใหม่ซึ่งจะเปิดตัวในครึ่งช่วงปีหลัง พวกเราตื่นเต้นที่จะเปิดเผยสมาชิกเกริกคนแรกและทีมนี้อย่างยอดตั้งแต่การคัดเลือกสมาชิกไปจนถึงการพัฒนาเด็กฝึกหัดตลอดจนขั้นตอนการผลิตการสร้างสรรค์ การกำหนดทิศทางดนตรีและอื่นๆ ได้โปรดตั้งตารอบอยแบนด์กลุ่มแรกของค่ายเราด้วยนะ ส่วนทางยอดเองก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มข่าวดีครั้งนี้ด้วยเช่นกัน ด้วยการโพสต์ภาพถ่ายตัวเองในต้นสังกัดใหม่พร้อมแคปชั่นว่าบ้านหลังใหม่ของผมแน่นอนค่ะว่าเมื่อแฟนๆทราบข่าวก็ออกมาแสดงความคิดเห็น ร่วมแสดงความยินดีกันมากมายทั้งในและต่างประเทศ นับวันรอที่จะได้เห็นได้เลยจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่องปากแดงค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องปากแดงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ